ออกมาข้างนอกเลยครับมาในร่มเลยครับมาในร่มเลย ขอร่มคันหนึ่งขอร่มคัน โอเคโอเค ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยว เลื่อนร่มหน่อย
ให้มีอากาศ
เก้าอี้เลย ไปในร่มเลยครับไปในร่มเลย
เลี้ยวขวาครับเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาไปด้านนี้ ไปด้านนี้ไอ้ไปด้านนี้เชษไป
โอเคหายใจยาวช้าๆครับยาวช้าๆ มา ไม่เป็นไรหายใจยาวหายใจยาว ดีครับ ชีพจรแรงขึ้น หัวใจยังฟิตดีใช้ได้ไม่เป็นไร นะหายใจยาวนะจ๊ะ
วันนี้ท่านอธิการเป็นหมอ อีกหน้าที่หนึ่ง
แถมแถม แถมแถมนี่คนบำบัดอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวก่อนนะคะ จะอยู่สาขาวิชาอะไรคะ
ศึกษาศาสตร์
ได้รับการอาการบาดเจ็บที่ไหนคะ
ปวดท้อง
นะคะ แล้วเมื่อสักครู่นี้ที่ผ่านมาที่ได้รับการรักษาจากอธิการบดีแล้วรู้สึกเป็นไงบ้างคะ
อาจารย์ท่านมีความรู้ค่ะแล้วก็ท่านก็แนะนำให้ทานยาเตรียมตัวก่อนมารับปริญญายังไงอะ
ค่ะ แล้ว เป็นยังไงคะได้รับการรักษาแล้วรู้สึกประทับใจอธิการบดีอย่างไรบ้างคะ
รู้สึกขอบคุณเพราะว่านักศึกษามีหลายคนแล้วก็ท่านอธิการก็เป็นกันเองกับเราแล้วก็ให้คำแนะนำเป็นอย่างดี
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะขอให้หายเร็วๆนะคะทันในการเข้ารับปริญญาบัตรนะคะ
ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ